เราอยากจะทำงานให้เกิดความสามัคคี ให้เกิดความรักสมัครสมานกันมีเมตตากันให้อภัยกันอย่างเนี้ยพระเจ้าบอก ลองไปดูในสาราณิยธรรมหกประการ สาราณิยธรรมหกเนี่ยพระองค์จะบอกเอาไว้ว่าธรรมะที่ทำให้เกิดความรักกันความสามัคคีกันความเป็นพวกพ้องเดียวกันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรสาราณิยธรรมหกประการพระองค์บอกว่าภิกขุนั้นเนี่ยในเล่มที่สิบสองหน้าที่สี่ร้อยสิบสองของฉบับหลวง ภิกขุนั้นเข้าไปตั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตาดังนั้นเวลาเราทำงานกันเนี่ยโยมต้องตั้งจิตอันประกอบด้วยเมตตากับเพื่อนสัพพรหมจารีด้วยกันกับผู้ร่วมงานด้วยกัน ถ้าภิกขุก็เป็นเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน เราต้องประพฤติกายวาจาใจ อันประกอบด้วยเมตตาพระองค์บอกว่า ธรรมแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นพวกเดียวกัน องค์กรต้องการความสามัคคีมาอันดับหนึ่งไม่สามัคคีไม่ได้พัง ถ้าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำแล้วจะมารวมกันเป็นองค์กรทำอะไร ใช่ไหมมันก็เละ นั้นพระพุทธเจ้ายังยอมรับเรื่องความสามัคคี ต้องสามัคคีมาอันดับหนึ่งก่อน จากนั้นพระองค์ให้อะไรอีก นี่แยกเป็นสามข้อนะกายวาจาใจประกอบด้วยเมตตาสามข้อไปแล้ว จากนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่ง ภิกขุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรม ได้มาโดยธรรม ที่สุดเป็นลาภสักว่าอาหารที่ติดเนื่องในบาตรก็บริโภคโดยไม่เกียจกันไว้เพื่อตน บริโภคเป็นสาธารณะกับเพื่อนสัพพมาจารีผู้มีศีล ธรรมแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกัน เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกัน คือรู้จักแบ่งนะโยม ได้ลาภมาแล้วไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวแบ่งปัน ให้คนอื่นเขาบ้าง ถ้าโยมทำอย่างเนี้ยสามัคคีกัน อีกข้อหนึ่งภิกขุมีศีลไม่ขาดไม่เป็นช่องไม่ด่างไม่พร้อย คือเป็นผู้มีศีลเสมอกันในศีล มันต้องคนดี พระเจ้าบอกอีกในพระสูตรหนึ่งว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุ สัตว์ที่มีอัธยาศัยดีจะคบกันกับพวกมีอัธยาศัยดี สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบกันกับสัตว์พวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์ผู้มีปัญญาจะคบกันกับสัตว์ผู้มีปัญญา สัตว์ผู้มีหิริ ความละอาย มีโอตตัปปะความเกรงกลัวก็จะคบกันกับสัตว์พวกนี้ พระเจ้าบอกว่าภิกขุเธอเห็นไหม ภิกขุที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอานนท์พวกนั้นเป็นพวกพหูสูตร เห็นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมกับพระสารีบุตรไหมพวกนั้นเป็นพวกมีปัญญา เห็นพวกที่ เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุรุทธะไหมพวกนั้นเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยจักขุ แล้วก็บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุ แม้ในอดีตแม้ในอนาคตแม้ในปัจจุบันก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะสมาคมกันโดยธาตุ นั้นใครที่กำลังสมาคมกันอยู่ก็แสดงว่ากำลังเข้ากันได้โดยธาตุ คุยถูกคอกันภาษาเดียวกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกันโยมลองศรัทธาคนละแบบสิโยมก็จะไม่คบกัน ศีลคนละแบบก็จะไม่คบกันเสาร์อาทิตย์ฉันจะไปวัดคนนี้จะไปตกปลา ไอ้คนนี้จะไปดูหนัง เราคุยเรื่อง นะความสงบสงัดมักน้อยสันโดษไอ้นี่คุยเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องดื่ม พุทธเจ้าบอกการคุยของเราจะเป็นไปกันไม่ได้นะนี่เพราะความมีศีลไม่เสมอกัน ดังนั้นสัตว์ก็จะแยกกันโดยธาตุของมัน นะไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน เนี่ย นี่ให้ทราบหลักการเอาไว้ว่าพุทธเจ้าเนี่ยสอนอย่างนี้นะ และอันสุดท้ายข้อที่หก ธรรมะที่ทำให้เกิดความสามัคคีกัน ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกขุมีทิฏฐิอันไกลจากข้าศึกเป็นนิยานิกธรรม ทิฏฐิอันนี้ บาลีใช้คำว่าทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ถ้าเราทำให้คนเป็นอริยะแล้วเนี่ยความสามัคคีมาเอง ความเป็นพวกพ้องเดียวกันมาเองความเมตตากันความสามัคคีกันมาเองอัตโนมัติเลย พระองค์บอกข้อหกเนี่ยเป็น ธรรมยอดยึดคุมธรรมหกประการนี้ไว้ นั้นความสามัคคีกันทำยังไงสร้างคนให้เป็นอริยะให้ได้ สร้างคนให้เป็นอริยะจับนั่งสมาธิ ฟังสุตตะให้เห็นการเกิดการดับ